คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณโคตรเก่งโคตรเทพขึ้น โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับ วันนี้นะครับพี่บังจะมาจัดทีมนะครับ full การ์ดทองสำหรับนักแข่งเดินสาย หรือว่าใครที่อยากทำทีม full การ์ดทองเม็ดส้มนะครับ พร้อมกับจัดแผนให้ดูด้วยนะครับว่าแบบไหนนะครับเก่งที่สุดในสายตาผมในแต่ละแผนที่ทิศที่เขาใช้กันนะครับ แล้วก็นะครับตัวที่ผมคัดมาต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับกองหน้านะครับจะเป็นตัว 4 ดาวขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ในทั้งพลังงานแล้วก็ท่า skill นะครับ เพื่อให้เล่นได้จริงนะครับ แล้วก็คัดแต่หัวกะทิมาแล้วนะครับ ทั้งทุกตำแหน่งผมจะคัดเฉพาะหัวกะทิแล้วก็มีทางเลือกให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ มาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ก็คือนะครับคิเลียนเอ็มปัปเป้นะครับกองหน้าสุดโหดของเรานะครับผมตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดเลยมากครับเท้า 4-5 เร็วที่สุดในเกมจบสกอร์โคตรคมครับร่างกายพอมีครับพลังงานดีด้วยครับแล้วก็ work rate สูงต่ำนะครับแล้วก็ skill ก็สวยครับ skill ถือว่าโอเคเลยครับเก่งที่สุดแล้วครับใน ST นะครับเพราะใน ST ไม่มีตัวไหนเก่งใกล้เคียงตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นพวกเลวานดอฟสกี้ก็ไม่ใช่เท้า 55 เหมือนการ์ดอื่นนะครับผมก็เลยไม่เอามาครับแล้วค่อนข้างอืดด้วยถ้าจะเอามาเล่นหน้าคู่ผมแนะนำให้เอาปีก2เท้าอะไรพวกนี้มาเล่นหน้าคู่ยังจะดีสักกว่าครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับร่าง LW นะครับจริงๆเอามายืนสับตำแหน่งได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น head to head นะครับเราไม่ได้เอาไปเล่น manager นะครับซึ่งมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า OVR มันต่ำนะครับ ก็เน้นให้เป็นแบบว่าจัดไปเล่น head to head กันเลยนะครับ ก็วินิซิอุสนะครับ เป็นรองแค่เอ็มบัปเป้ตัวเดียวนะสำหรับผมคือ มันเร็วครับแล้วก็ร่างกายก็จะด้อยลงมาหน่อยแล้วก็เนี่ยครับความแข็งแกร่งก็จะด้อยลงมาหน่อยแต่ speed นี่คือเร็วครับเร็วพอกันเลยครับยิงจบสกอร์ก็พอกันครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ พลังงานก็ดีครับแต่ work rate จะไม่ค่อยสวยนะครับก็สำหรับวินิซิอุสนะครับผมแนะนำให้ยืนเป็นพวกหน้าคู่ไปเลยนะครับไม่แนะนำให้ไปยืนเป็นหน้าเดี่ยวหรือว่าเอาไปยืนเป็นปีกนะครับเพราะมันค่อนข้างลงต่ำนะผมไม่แนะนำนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับไปกันเร็วๆเลยครับก็คือ ปีกซ้ายตัวนะครับซอนฮึงมินนะครับซอนฮึงมินนะพาไป2 stat ครับเท้า 55 นะครับ speed ก็พอมีครับร่างกายก็ไม่ได้แย่นะครับบางตัวที่ผมไม่เอาเข้ามาเช่นเนมาหรือว่าเดมเบเล่นะครับเร็วก็จริงครับ2เท้าก็จริงครับแต่ร่างกายแตะไม่ได้ครับซอนมันจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับพลังงานก็สวยด้วยนะครับ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับปกตินะครับ skill ก็ค่อนข้างดีครับมียิงปั่นโค้งด้วยนะตัวนี้แนะนำให้มาเล่นหน้าคู่หน้าไปเล่นหรือว่าเล่นเป็นปีกตามตำแหน่งได้เลยครับ เพราะเราไม่ซีเรียส OVR ที่มันจะลดไปตามถ้ามันไม่ตรงตำแหน่งอยู่แล้วเนาะต่อไปนะครับราฟาเอลเลอานะครับ เลอานะครับ ปีกซ้ายนะครับ speed โคตรสูงครับ93นะแล้วก็ร่างกายดีด้วยครับเป็นปีกที่ร่างกายดีนะครับดีกว่าวินิซิอุสนะถ้ามายืนผมแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่านะครับถ้ายืนปีกนะครับแต่พลังงานจะด้อยกว่านิดหน่อยครับแต่มันก็ไม่ได้ลงต่ำนะครับเห็นไหมมันเป็นกลางต่ำนะครับ work rate เป็นกลางต่ำนะครับ ก็ท่า skill ตามที่บอกครับจะเป็น4ดาวทุกตัวนะครับที่ผมคัดมาแล้วเล่นได้แน่นอนครับเป็นสายตัดยิงนะตัวเนี้ยผมจะไม่เอาตัวเปิดบอลมานะครับเป็นตัดยิงล้วนๆเลยนะครับถ้าเปิดบอลได้ก็จะเป็นพวก2เท้าเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับคาวารัสสเกเลียนะครับ คาวารัสสเกเลียก็ เป็นตัวสองเท้าครับ แต่ค่อนข้างจะอืดกว่าซอนนะครับ ที่ผมเอามาคู่กันนะ เพราะว่าเผื่อใครจะเล่น 4-3-3 ที่เอาไปเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้เลยครับ ก็คาวารัสไปยืนปีกขวานะครับ แล้วก็ซอนยืนปีกซ้ายแบบนี้ได้เลยครับสองเท้าเลยครับสองเท้าประกบคู่เอ็มบัปเป้เลยนะ ก็ skill ค่อนข้างครบครับ พลังงานก็จะด้อยลงมานิดนึงครับ มีปั่นโค้งด้วยเนาะ เนี่ย work rate เป็นกลางๆครับ เล่นได้สบายครับ อย่างเงี้ย เอาไปแข่งสบายครับ แล้วก็มาอีกตัวครับโรดิโก้ครับ โรดิโก้เป็น RW นะครับ เป็นตัวเปิด เป็นสายแบบเปิดบอลนะครับ ถ้าดูตามตำแหน่งนะครับ แต่จริงๆเรามายืนซ้ายได้นะครับ เพราะบอกแล้วครับ เพราะว่าhead to head นะครับ OVR ไม่เกี่ยวครับ แล้ว stat มันไม่ได้ลดนะครับ แล้วเวลาเราเปลี่ยนตำแหน่งเราเห็น OVR มันลดแต่จริงๆมันไม่ลดนะครับ พวก stat ภายในครับ ตัวนี้เล่นได้ครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผม แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้ามายืนซ้ายนะครับ พลังงานดีด้วย แล้วก็ work rate กลางๆครับ ไม่แย่ครับเนี่ยเล่นได้ครับ แล้วก็มาอีกตัวนะครับหลุยดีอาร์ตนะครับหลุยดีอาร์ตก็จะเป็นสายเอามาตัดยิงนะ 4-5 เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 4-5 นะครับ จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือคาวารัสกับซอนนะครับ ที่มันเป็น 5-5 นะ ตัวนี้ที่ผมเอาเข้ามาด้วยเพราะว่าพลังงานดีมากครับ เนี่ยเห็นไหมเท้า 4-5 มีความเร็วนะครับ มีความและมีร่างกายดีด้วยร่างกายดีกว่าซอนด้วยนะครับ แต่ซอนได้ 2 เท้านะครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางครับ อันนี้ปกตินะครับ เป็นทางเลือกครับผม แล้วก็มาอีกตัวนะครับลาฟินยานะครับ สำหรับลาฟินยานะครับ speed มีครับ แล้วก็เป็นแนวเปิดบอลครับ เป็นแนวเปิดบอลแต่ถ้าเราไปยืนขวานะครับ ตรงตำแหน่งก็จะเป็นตัดยิงปกติเลยครับ แต่ถ้าไปยืนซ้ายมันจะกลายเป็นเปิดบอลนะครับ อันนี้คือสลับกันได้เลยนะครับสำหรับกองหน้านี่จะเล่นสไตล์ไหนเปิดบอลได้ครับ แต่คือการ์ดทองนะครับ มันเปิดไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วครับสำหรับผมนะ ยืนตรงตำแหน่งเลยครับตัวเนี้ยแล้วก็ไปเล่นเป็นตัดยิงปกติครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นเปิดบอลอยู่แล้วครับ เพราะว่าการ์ดทองประสิทธิภาพมันไม่ได้สูงครับ มันก็เบี้ยวๆครับ 4-5 ยังจะยิงไม่ค่อยเข้าเลยครับขนาดปัดจอนะครับ พลังงานดีครับตัวนี้มี speed มีร่างกายพลังงานดี ส่วนสูงก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ work rate จะเป็นสูงๆนะครับ เอามายืนหน้าเป้าได้นะครับ ที่ผมเอาเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงมันจะเป็นสูงๆนะครับ แล้วก็ด้อยกว่าวีนี้ด้วยนะ ที่ผมเอาเข้ามาเพราะมันเป็นเท้าซ้ายครับ ส่วนใหญ่กองหน้าเป็นเท้าขวาหมดนะครับ ผมเอาเข้ามาเป็นเท้าซ้ายครับ ก็ยืนขวาเล่นสบายเลยครับ เป็นหน้าคู่ยืนขวาก็ได้ครับถนัดคนละเท้าเอบัปเป้ยืนซ้ายนะครับถนัดเท้าขวานะไอ้ลาฟินยายืนขวาถนัดเท้าซ้ายนี่คือยิงชิวๆเลยครับ หน้าคู่นะครับ แจ๋วมากนะครับ แล้วก็แถมด้วยนะครับ มาเลนนะครับ มาเลนก็จะเป็นตำแหน่ง RM นะครับ แต่ก็มัน up skill มัน train ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันมี speed เนี่ยผมถึงเอาเข้ามาไงครับ เอามายืนหน้าเป้าสบายเลยครับตัวนี้ ก็ถนัดเท้าขวานะครับ ร่างกายพอมีนะครับ แต่พลังงานจะด้อยหน่อยนะครับ เอามาเป็นทางเลือกครับเผื่อใครชอบนะ work rate สูงกลางด้วย แล้วก็มาอีกตัวครับเชซ่านะครับ เชียซ่าก็จะ กองหน้าจะเยอะหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยเพราะว่ากองหน้ามีทางเลือกให้เยอะนะครับเผื่อแบบให้เข้ากับสไตล์คนนะครับผมเลยเลือกมาเยอะหน่อยนะครับ เอาให้มันเล่นได้ speed ไม่ทิ้งกันมากนะครับ ก็จะเท้า 4-5 ครับเชียซ่าแล้วก็ speed สวยเลยครับ แล้วก็ร่างกายมีครับเอามายืนหน้าได้สบายครับ แล้วก็ พลังงาน 4.5 ดาวครับ skill เยอะด้วย ตัวนี้ครับ work rate สูงกลางปกติครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับ ให้เล่นได้นะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ CM นะตำแหน่งมาถึงตำแหน่ง CM แล้วนะครับก็วาเวเด้ครับผมโนหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ stat สวยมากนะครับวาเวเด้เท้า 4-5 นะครับ ส่วนสูงมีครับ ร่างกายมีคือครบเครื่องครับตัวนี้ ตัวนี้คือครบเครื่องนะครับ แต่ติดที่ท่า skill 3 ดาวครับ เราไม่ค่อยใช้ท่าอยู่แล้วมั้ง การ์ดทองมันจะใช้ท่าอืดๆนะครับ ก็ skill ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงๆนะครับ เป็น box to box นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ร่างกายก็พอมีปะทะได้นะครับ ความแข็งแกร่ง 80 นะครับ กองหลังในการ์ดทองบางตัวความแข็งแกร่งประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือได้ทั้งรุกและรับเลยนะ เพราะการยิงก็พอมีนะตัวนี้ผมว่าอันดับต้นๆอยู่นะสำหรับวาเวเด้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ จูดเบลลิงแฮมครับ จูดเบลลิงแฮมนี่คือตัว box to box เหมือนกันครับ เท้า 4-5 เหมือนกันครับ แต่พลังงานจะโหดอยู่ครับ พลังงานอีกตัววาวิเด้มันจะ 4.5 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อส่วนจูดนะครับ จะวิ่งทั้งเกมครับ 5 ดาวเลยนะ สบายๆ แต่จะอืดกว่านะครับ แล้วก็จะเด่นเกมรับอะไรพวกนี้มากกว่าหน่อยนะครับ เป็น box to box เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เล่นได้ครับ แล้วก็มาถึงอีกตัวนะครับ ชื่อว่ากอเลสกานะครับกอเลสกานะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะ แต่ก็เอาเข้ามาครับ เพราะว่าพลังงานก็ดีครับ แล้วก็ สวยอะ่ะ ผมว่า stat สวยมากครับ กองกลางประมาณนี้ก็เล่นได้แล้วครับเนี่ย การยิงก็ครบนะครับ ส่งบอลก็ครบนะครับ แต่ตอนนี้มันโอ้โหเนี่ยความแข็งแกร่งนะครับ 89เนี่ยสูงมากนะครับ คือเกือบเท่าฟันไดเลยนะฟันไดการ์ดทองนี่จะ 90 กว่านะ ผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ถือว่าแจ่มครับ ก็ work rate เป็นสูงกลางครับ เป็นแนวรุกนะครับ แต่รับได้ปกติ แล้วก็ CDM นะครับ ผมแนะนำอยู่ตัวเดียวนะ ผมแนะนำอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ครับ แคนนะพี่แคนนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านสำเนียงเขาว่ายังไงนะผมเรียกพี่แคนนะ เพราะว่า speed ไม่อืดครับ บางตัวการ์ดทอง speed 50 40อะครับ โคตรอืดแล้วมีเน้น tackle ด้วยครับ ตัวนี้จบครับ พลังงานสวยครับ ร่างกายสวยครับ เห็นไหม80 กว่านะครับ work rate เป็นกลางสูงนะครับเนี่ย ยืน holding สบายครับตัวนี้ ที่ผมไม่เอาเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับ ที่ผมไม่เอา CAM เข้ามาเพราะอะไรนะครับเผื่อบางคนจะเล่น 4-1-2-1-2 ใช่ไหมผมแนะนำให้เอาพวกซอนพวกตัวสองเท้าไปยืนนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้เอา CAM แท้ไปยืนนะครับ เพราะว่า CAM แท้การ์ดทอง speed กากมากครับ ทุกอย่างคือมันแย่กว่าปีกอีกครับ ผมเลยแนะนำเอาปีกบางตัวนะครับ ไปยืนดีกว่า ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ ที่ผมแนะนำก็จะมีเอาคาวารัสไปยืนนะครับ เอาซอนไปยืนดีกว่าเนาะ มาถึงตำแหน่ง CB นะครับ ตำแหน่ง CB ก็จะมีฟานไดครับตัวแรกนะ ก็ speed จะค่อนข้างอืดหน่อยนะครับฟานไดแล้วก็พลังงาน 4 ดาวนะครับ แต่ฟานไดจะมีทีเด็ดตรงกันลูกโหม่งครับมีแบบทีเด็ดลูกโหม่งด้วยครับ เปิดมุมอะไรเงี้ยโหม่งทรงพลังนะครับ แล้วก็กันลูกโหม่งได้ดีเพราะสูงครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งน่าจะสูงสุดแล้วนะครับ ในการ์ด CB นะ ผมเลยเอาเข้ามาครับ แต่ speed มันค่อนข้างอืดนะครับ ต้นแค่ 66 เอง เน้นยืนนิ่งยืนรับอยู่ข้างหลังนะครับ work rate เป็นกลางสูงนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับเอเดอร์มิลิเตาครับ มิลิเตาก็จะ speed ดีขึ้นมาเยอะเลยครับตัวนี้ speed 85 นะ พลังงานก็เยอะกว่าด้วย 4.5 ดาว ส่วนสูงก็ไม่แย่ครับ มีโหม่งทรงพลังด้วย แต่ดูความแข็งแกร่งสิครับ อาจจะต้องดักบอลเท่านั้นเลยนะ เพราะว่า แบบความแข็งแกร่งมันแทบไม่ทิ้งการ์ดทองกองหน้าเลยครับเนี่ย เห็นไหม ก็จะได้เรื่องเกมรับ เอา stat ตั้งรับมาดักบอลเอานะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ก็จะกระแทกไม่โหดเท่าฟานไดนะ เพราะว่าฟานไดในการ์ดทองนี่กระแทกโหดสุดแล้วครับ work rate เป็นกลางสูงครับ เล่นได้ปกตินะ แล้วก็อีกตัวนะครับ เป็นเบรเมอร์นะครับ จูเวนตุสนะครับ speed ก็พอมีครับ ร่างกายก็พอได้ครับ ส่วนสูงที่ผมเอาเข้ามาเพราะส่วนสูงก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เนี่ยครับความแข็งแกร่งค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยดีกว่ามิลิเตาอีกนะตัวนี้ พลังงานก็จะเป็น 4 ดาวนะครับ work rate ก็กลางสูงครับ work rate ขี้เหร่ขี้เหร่ผมไม่ค่อยเอาเข้ามานะ ตามนั้นนะครับ ถ้า work rate ขี้เหร่แต่แบบ stat ค่อนข้างโอเคนิดหน่อยผมก็ไม่เอาแล้วครับ มัน stat มันต้องดีเวอร์ครับ ดีทิ้งตัวอื่นไปเลย ถ้า work rate ไม่สวย stat ต้องสวยครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับคิมมินแจนะครับคิมมินแจนะครับ อยู่ใน CB เหมือนกันนะครับ อยู่ในเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันนะครับ speed พอมีครับ ส่วนสูงสวยเลยครับ 190 นะครับ แล้วก็ไม่อืดเท่าฟันไดด้วยนะครับ เห็นไหมฟันได66 เองนะครับ ตัวนี้ 75 นะครับ พลังงาน 4 ดาวนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ 88 สวยครับตัวนี้ ผมว่าสวยกว่าฟันไดอีกครับเนี่ยมี tackle มงทรงพลังนะครับ อันตัวนี้คือตัวจบแล้วครับ ยืนโฮหลังสบายครับคิมมินแจครับ ต่ำสูงด้วย สวยสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ อยู่ในการยืนแบบรอข้างหลังนะ แล้วไม่ช้าด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงตำแหน่งนะครับ แบ็กซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมรวมไว้ในแถวเดียวกันเลยนะครับ ก็มี ตัวแรกก็จะเป็นเตโอนะครับ speed สวยครับ 93 ครับ ไล่ปีกสบาย ปีกบางตัว 80 กว่าอยู่เลยนะครับ แล้วก็ร่างกายสวยมากครับ พลังงาน 5 ดาวด้วยครับ โอ้โห ตึงครับ พลังงานนี่วิ่งทั้งเกมครับ ก็นะครับ จะเด่นเรื่องความแข็งแกร่งนะ เตโอจะเด่นเรื่องความแข็งแกร่งกับ speed นะครับ แต่จะด้อยเรื่องส่งบอลนะครับ ส่งลูกไกลนี่แย่เลยครับ ใกล้นี่พอได้ครับ ไกลนี่ค่อนข้างแย่เลยครับ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับ เน้นบุกนะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เก่งอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ เมนดี้นะครับ เมนดี้จะเป็นสไตล์เตโอนะครับ 5 ดาวเหมือนกันนะครับ แต่เท้าจะได้ 55 นะครับ อันนี้ตัวนี้เท้าสวยครับ แล้วก็ส่งบอลจะดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฝีเท้าพอกันนะไม่ได้หนีกัน แล้วก็ได้ความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ จะได้เรื่องเห็นไหมครับ ส่งลูกไกลดีขึ้นมาพอสมควรนะ ดีขึ้นมา ให้พอส่งได้นะครับ แล้วก็นอกนั้นจะคล้ายๆกันนะครับ ท่า skill ก็สวยครับ ก็ work rate จะเป็นสูงๆนะครับ วิ่งขึ้นลงเอานะ 5 ดาวนี่วิ่งสบายครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นครับเดวี่นะครับปีกไอแบ็กซ้ายเหมือนกันครับแต่ speed ตัวนี้โหดมากครับ speed ตัวนี้โหดสุดๆเลยครับ 95 นะครับวิ่ง วิ่งไล่พวกการ์ดทองกองหน้าสบายครับแล้วก็ร่างกายก็พอน่าจะพอมีครับ เนี่ยก็จะด้อยกว่า2ตัวแรกนะครับแต่ร่างกายก็จะพอมีก็จะได้เรื่องแบบพวก การส่งบอลอะไรก็พอกันนะ มันจะได้เรื่อง speed ครับตัวเนี้ยจะเด่นที่ speed แล้วก็เท้า 5-4 ครับค่อนข้างดีครับ work rate ก็จะเป็นสูงต่ำครับเป็นตัวบุกเลยครับเหมือนปีกนะตัวนี้นะขึ้นสูงครับ แต่มันเร็วครับผมก็เลยเอามานะ ก็มาที่แบ็คขวากันบ้างนะครับ ฮากิมี่นะครับ ฮากิมี่นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดนะครับเพราะพลังงาน5ดาวท่า skill 4ดาวเท้า 4-5 สวยครับ แล้วก็ความเร็วก็ค่อนข้างดีนะครับก็แบ็คขวามันจะไม่ค่อยมีตัวที่เร็วมากนะครับมันจะมีอีกตัวก็คือวอลเกอร์เท่านั้นเองครับ แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งนะครับแต่จะได้เรื่องความเร็วแล้วก็เท้า 4-5 นะครับ work rate เป็นสูงต่ำนะครับเน้นบุกนะตัวนี้ คล้ายๆปีกเลยครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ วอลเกอร์นะครับ วอลเกอร์ก็ เร็วครับจะลองแค่ฮาคิมี่ตัวเดียวครับแต่จะได้เรื่องร่างกายเพิ่มเข้ามานะครับร่างกายจะดีกว่าฮาคิมี่นะครับแต่เท้าก็จะด้อยกว่าเหมือนกันนะครับพลังงานเท่ากันนะครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงสูงครับ work rate ตัวนี้ก็จะดีกว่าหน่อยครับเพราะว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้สบายๆครับแล้วก็ส่งใกล้ๆพอได้ครับเนี่ยเห็นไหมส่งลูกใกล้ลูกไกลพอได้ครับก็ การแข่งการเล่นอะไรผมไม่ การ์ดทองอะผมไม่เน้นให้เปิดบอลอะไรเท่าไหร่ครับมันเปิดไม่ค่อยดีนะครับ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือโกนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นกูตัวเลยครับโนหนึ่งเลยครับตัวนี้ครับ คือจริงๆพูดตัวนี้จบเลยก็ได้ครับแต่ผมขอเพิ่มทางเลือกให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะเพราะตัวนี้นะครับสูงที่สุดแล้วครับ การเตะก็ค่อนข้างปกติครับในการ์ดทองนะผมเทียบแล้วการเตะไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับแล้วก็พุ่งตัวอะไรก็ประมาณนี้ครับมันไม่ค่อยหนีกันนะครับกับการ์ดอื่นนะครับ work rate ไม่ต้องดูก็ได้ครับดูส่วนสูงอย่างเดียวก็ได้เลยครับโก199แล้วกูตัวนะครับเป็นตัวเลือกแรกสำหรับผมเลยนะเอาจริงๆถือว่าเก่งมากครับ แล้วก็มาอีกตัวครับ ดอนนารูมานะครับดอนนารูมาก็สูงนะครับสูง196นะครับพุ่งตัวก็จะดีกว่ากูตัวนิดนึงครับเตะก็จะดีกว่านิดนึงครับแต่ก็จะสูงด้อยลงมาครับเผื่อใครไม่ชอบนะก็จะมีดอนเป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ โกเบลนะครับ โกเบลก็จะสูงน้อยกว่าดอนแค่เซนเดียวเองครับประมาณเซนเดียวเองเนาะแล้วก็ stat ก็จะด้อยกว่านิดๆหน่อยๆครับเอามาเป็นทางเลือกเหมือนกันครับเผื่อไม่ชอบนะครับแล้วก็จะมีขว้างไกลด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับการ์ดทองเดี๋ยวผมต่อไปผมจะจัดทีมให้ดูนะครับในแต่ละแผนนะครับแล้วก็จัดทั้งเม็ดส้มแล้วก็จัดทั้งผมจะจัดให้เม็ดส้มแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าคนเอาไปแข่งนะครับเขาก็จะไม่ได้สนงบอะไรอยู่แล้วมันตัวมันหลักแสนครับมันไม่ได้แพงนะ ผมจะจัดให้ดูใน full team เม็ดส้มไปเลยเผื่อใครอยากเอาไปจัดทีมเพื่อไต่ rank ลอง challenge ตัวเองนะครับทำเม็ดส้มไต่ rank ดูนะครับในการ์ดทองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือหน้าตาของแผน 4-1-2-1-2 นะครับที่ผมจัดนะครับ จะได้ OVR 90 นะครับในเม็ดส้มทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็งบไม่ถึง 100M ด้วยนะครับ ค่อนข้างถูกนะครับ เทรนทั้งทีมเนี่ยอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เก่งที่สุดแล้วนะครับ ผมคัดมาแล้ว ผมดู stat แล้วเชื่อผมได้เลยนะครับสำหรับ 4-1-2-1-2 นะครับ ก็ไปดูแผน 4-3-3 Holding กันต่อได้เลยครับ และนี่ก็คือหน้าตานะครับของแผนนะครับ 4-3-3 Holding นะครับ ก็หน้าเป้าก็จะเป็นเอ็มบัปเป้โน1เหมือนเดิมนะครับ แต่ซ้ายขวานะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นปีกที่ตัดยิงทั้งคู่นะครับ ก็จะมีหลุยส์ดีอาร์ตกับลาพินยานะครับ ที่เป็นตัวตัดยิงแล้วก็ speed ดีทั้งคู่เลยนะครับ พลังงานก็ดีนะครับ 4.5 ดาวนะครับ 2 ตัวนี้เป็น 4.5 ดาวนะครับ ก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ใกล้เคียงเดิมครับ เหมือนเดิมเนาะ งบก็จะถูกลงมาหน่อยครับ OVR ก็จะได้ขึ้นมา 1 นะครับ เพราะว่าลงตรงตำแหน่งกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแผนต่อไปนะครับ ก็มาถึงอีกแผนยอดฮิตนะครับ ก็คือ 4-2-4 นะครับ เน้นบุกยับนะครับ ก็สิ่งที่จะหายไปนะครับ ในแผนนี้นะครับ ก็จะไม่มี CDM นะครับ ก็จะต้องอาศัยนะครับ CM ที่เป็น Box to Box แบบ Valverde นะครับ แล้วก็เลสกาที่เกมรับก็ค่อนข้างดีนะครับ บุกก็ค่อนข้างสวยครับ ตัวนี้ครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มมาเป็นซอนนะครับ ยืนหน้าเป้าคู่เอ็มบัปเป้นะครับ ซอนจะเป็น 2 เท้าตัวเดียวนะครับ ที่ยืนในกองหน้านะครับ แล้วก็เน้นจบสกอร์แบบท่าไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเป็น 2 เท้านะครับ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ แผงหลังเราจะยึดไว้อย่างนี้นะครับ ที่ผมชอบนะ เอาแบบที่ผมชอบเลยก็คือแบบนี้เลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการจัด full team การ์ดทองนะครับ ที่ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเก่งนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จัดแผนให้ดูแล้วนะครับ เอาไปใช้แข่งใช้อะไรกันได้นะครับ ล่าเงินรางวัลนะครับสำหรับนักบอลเดินสายเตะนะครับ หรือว่าใครที่อยากจัด full team การ์ดทองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมลงเรื่อยๆอยู่แล้วขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วนช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะ ขั้นแรกเพียง 20 บาทเท่านั้น มีอีโมจิแชทสุดเท่ สัญลักษณ์แต่ละเดือนก็โคตรคูล อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ